สถานทูตเกาหลีในไทยปฏิเสธข่าวนะครับที่บอกว่านายกรัฐมนตรีของเกาหลีมีรายชื่อ 7 นักการเมืองไทยที่ไปเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ในประเทศกัมพูชาบอกว่าไม่เป็นความจริงครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับโอ้โห2-3 วันมานี้นะฮะคนไทยหลายคนรอลุ้นอยู่เลยนะครับว่า 7 นักการเมืองครับที่มีข่าวออกมาว่าทางนายกรัฐมนตรีเกาหลีเนี่ยมีรายชื่อนะว่ามี 7 นักการเมืองไทยเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์หรือว่าแก๊งอาชญากรรมในเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ทางเพจข่าวใหญ่ๆเนี่ยก็ออกมาบอกว่าเนี่ยแอบเห็นรายชื่อแล้วแต่ว่ายังไม่กล้าเปิดเผย เดี๋ยวรอทางเกาหลีเนี่ยเขาเปิดเผยมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะทำเอาคนไทยก็โหเดาไปต่างๆนานาว่ามีใครบ้าง 7 คนนี้นะครับ ประกอบกับก่อนหน้านี้สมเด็จฮุนเซนก็มีขู่นะครับว่าจะมีการแฉรายชื่อนักการเมืองไทยครับที่ไปฟอกเงินหรือว่ามีธุรกิจสีเทาในกัมพูชาด้วย ก็เลยทำให้รู้สึกว่าข่าวนี้อาจจะมีมูลความจริงครับ แต่ล่าสุดนะครับทางเพจสถานทูตเกาหลีที่กรุงเทพประเทศไทยนี่นะครับก็ออกมาปฏิเสธข่าวนี้นะครับ โดยบอกว่าขอชี้แจงให้ทราบว่าบทความของสำนักข่าวฐานเศรษฐกิจลงวันที่ 19 ตุลาคมที่รายงานว่านายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้เปิดเผยถึงนักการเมืองไทย 7 คน ที่พัวพันและมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชานั้นไม่เป็นความจริง ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีจะดำเนินการตามความเหมาะสมต่อข่าวปลอมดังกล่าวครับแยกย้ายกันไปก่อนนะครับคนไทยครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ